ก็กราบสบายดีท่านผู้ชมกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้หลายๆคนก็สิเบิ่งมุมกล้องเฮาต่างๆเนาะและก็ อาจสิมีคุณภาพขึ้น หลายขึ้นเนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนื่องจากว่าบ่าวแม่นไส้ก็เปิดสด กล้องใหม่โทรศัพท์ใหม่เนาะในคลิปนี้ท่านผู้ชม ที่ว่ากล้องเฮาที่ว่าตัวเพหันเฮาก็บ่ทันมีอะไรแป้งเนาะและบ่าวแม่นบ่าวแม่นไส้ก็สั่งโทรศัพท์ใหม่ มาใส่เนาะ ท่านผู้ชมจาก Lazada ก็ถือว่าในคลิปนี้ก็ ถือว่าก็ สิเห็นความเปลี่ยนแปลงแหน่น้อยหนึ่งเนาะท่านผู้ชมถือว่าเสียงก็อาจสิชัดเจนขึ้นอีก และอยู่ในคลิปนี้บ่าวแม่นไส้ก็สิมา reaction คลิปเนาะ กับคลิปที่ว่าเป็นบรรยากาศเก่าๆสำหรับหลายๆคนที่ว่าเกิดทันเนาะท่านผู้ชม พู้นแหละท่านผู้ชมสิเป็นคลิปตั้งแต่ยุคเก้าสิบพู้นเนาะ ซึ่งว่าในนี้บ่าวแม่นไส้ก็สิมานำเสนอเกี่ยวกับโฆษณาเก่าๆท่านผู้ชมที่ว่าหลาย ที่ว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตาเนาะกับสินค้าบางสินค้าก็เข้ามาอยู่ในประเทศลาวเฮาเกือบ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วเนาะท่านผู้ชม ถือว่าผู้ใดที่ว่าเกิดทันก็อาจสิจื้อเนาะโฆษณานี้และก็บางคนที่ว่า รุ่นใหม่เนาะมาเห็นโฆษณานี่ก็อาจจะแปลกหูแปลกตาแล้วก็ค่อนข้างว่า อาจจะว่า <laughs> บ่คุ้นหูคุ้นตาก็ ถือว่า แล้วก็อาจสิเกิดความคิดเนาะว่าเออสินค้านี้มันด้นปานนี้พู้นว่านะท่านผู้ชม แล้วก็ คือคนลาวเราก็อาจสิ แปลกแล้วก็ อาจจะแปลกใจเนาะว่า อันนี้มันมีมาตั้งแต่ด้นละบ่เนาะอาจสิเป็นคือสินค้า ตัวอย่างเนาะคือเส้นหมี่ไวๆหรือว่า อันต่างๆที่ว่าบ่าวแม่นไส้สินำเสนออยู่ในคลิปนี้เนาะท่านผู้ชม บัดนี้เรามาเบิ่งกันท่านผู้ชมกับโฆษณา ของประเทศไทยเนาะท่านผู้ชมเกี่ยวกับสินค้าตั้งแต่ปี สามหนึ่งพู้นเนาะท่านผู้ชมพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดพู้นเนาะ เรามาเบิ่งนำกันท่านผู้ชมกับคลิปนี้ โฆษณา ถือว่าบ่ผิดหวังนะถ้าว่าเป็นการโฆษณาของคนไทยนี่ถือว่าสุดยอด ว้าวเปิดฉาก โค้กเนาะตอนนี้มีการโฆษณาโค้ก โค้กสิ แดนเดลมิด แดนเนลมิดเนาะ อ่าโฆษณาสวนสนุกท่านผู้ชมตัวนี้ มิรินดา
ใครๆก็อยากดื่มมิรินดา
ทอมกับเจอรี่โฆษณาตัวนี้
สนุกเป็นต่อ
สนุกเป็นต่อดื่มมิรินดา
ดราก้อนบอลภาพการ์ตูนสวยๆยกทีมมาพร้อมข้าวโพดอบกรอบเซซามิชุดโลกการ์ตูนอร่อยพร้อมความสนุกแถมฟรีๆสะสมถึงสิบหกแบบ
ที่ว่าตัวนี้เป็นโฆษณาที่ว่าเพิ่นประกอบการ์ตูนเนาะเป็นโงกุนถือว่า หลายๆคนก็สิมัก
ถูกใจทั้งปรุงสำเร็จที่เด็ดเฉพาะใครทรงเครื่องชามใหญ่ทรงเครื่องชามใหญ่ดีใจทุกคำ
บะหมี่และเส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวไว
โอ้ โฆษณานี่เซ็กซี่ดีนะ ว้าว เบสฟู้ด
กับขนมปังธรรมดาก็อร่อยไม่จบ
ถือว่าเกือบ สาม สามสิบปลายกว่าปีแล้วเนาะท่านผู้ชมสำหรับ โฆษณานี่เนาะ แต่ว่าการตัดต่อหรือว่าการเรียงลำดับของภาพของเพิ่นก็ถือว่า ค่อนข้างว่า เป็นมืออาชีพเนาะ คือโฆษณา ตัวนี้ ทอแต่ภาพมันบ่ทันแจ้งปานใด
ที่ใช้งานได้นานหลอดไฟฟ้าฟิลิปส์ฟิลิปส์
ดอกไฟฟ้าฟิลิป โอ้แมคโดนัลล์ โฆษณาตัวนี้คุ้นท่านผู้ชม ประมาณปีสองพันนี่ยังเห็นอยู่ แมคโดนัลล์
คันทั่วกายขอแนะนำให้ใช้แป้งอนามัยเซลุกซ์ตรังคุณภาพคุ้มค่านำหน้า
โฆษณาตัวนี้มัก มักมียาม มีมวยเนาะท่านผู้ชม
ตรังวันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
เวลาเฮาเบิ่งชกมวยสิเห็นโฆษณาตัวนี้คั่นรายการ
สตรอเบอรี่ เค้กสตรอเบอรี่ คุณจะชอบความหวานฉ่ำ อมชื่นใจของโอเล่รสสตรอเบอรี่ ลูกอมโอเล่รสสตรอเบอรี่หวานฉ่ำหอมชื่นใจ
วันนี้ Dairy Queen เพิ่มความอร่อยให้คุณถึง สี่ แห่ง
Dairy Queen
โรบินสันสีลม พาต้าปิ่นเกล้า มาบุญครองเซ็นเตอร์ชั้น สาม และล่าสุดโรบินสันรัชดา ชวนกันมาอร่อยในแบบฉบับอเมริกา ที่ Dairy Queen ทั้ง สี่ สาขา ไลฟ์บอยแจกฟรี สมุดปกการ์ตูนยอดฮิตมีให้เลือก สาม แบบ เพียงเขียนชื่อที่อยู่ลงบนกระดาษห่อสมุดไลฟ์บอยสองชิ้น
โงกุน
ส่งตู้ปนเจ็ดหกอ่อนนุชกทมหนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์สมุดจะส่งถึงบ้านคุณหนูฟรี
พอสิมีไผจื่อแหน่บ่เนาะท่านผู้ชมกับโฆษณานี่บ่แม่นไชก็เคยเห็นบางโฆษณาแต่ว่าก็บ่เคยเห็นเบิดท่านผู้ชมสำหรับโฆษณาในปีนี้เนาะ บ่แม่นไชก็สิจื่อความได้ประมาณอยู่ปีสองพันขึ้นมาเนาะก็สิจื่ออยู่ประมาณปีสองพัน
ใหม่มันฝรั่งกรอบไมโครรสทรงเครื่องถูกปากถูกใจ
ไมโคร ปัจจุบันนี้บ่มีแล้วเนาะขนมไมโครหรือว่ามีบ่
คาบาเร่ลูกอมกลิ่นผลไม้เคี้ยวหนึบหนำใจ
แดนเนรมิตภูมิใจเสนอ Electric Parade ขบวนพาเหรดแบบดิสนีย์แลนด์ที่ทั่วโลกประทับใจมาแล้ว
แดนนิรมิต
ตื่นตากับความระยิบระยับของดวงไฟหลากสี เนรมิตเป็นขบวนราชรถ และดาราการ์ตูนจากเทพนิยายที่คุณหนูชื่นชอบ
ตอนนี้มีแต่ใช้ไฟเนาะตกแต่ง
Electric Parade ทุกเสาร์อาทิตย์วันราชการหกโมงเย็นที่แดนเนรมิต
ถือว่าอลังการแหละส่ำนี้ ถือว่า ในสมัยก่อน
เบียร์สิงห์เบียร์ไทย
เบียร์สิงห์เบียร์ไทย ดักกี้ แป้งตางู
หนูก็มี ผมก็มี พี่ก็มี เราทุกคนต่างก็มี กระดานเมจิกกาก้า กระดานแสนกลเขียนข้างบนโลดผลมาอยู่ข้างล่าง ลบได้ทันที เล่น เอ็กซ์ โอ สนุก คิดเลขสะดวก ทายคำศัพท์ เพิ่มความรู้เขียนจดหมายลับ
อืม
ลบได้ทันที ถึงหนึ่งตุลาคมนี้ตะกร้าทุกซองแถมฟรี กระดานเมจิกกาก้า อย่าลืมเรียกจากผู้ขายนะครับ
ไม่ว่าคุณจะเคี้ยวชวับชวับอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่อย่างไร
ป้าโฆษณาตัวนี้
ถ้าหากเรารู้ เราจะตามไปชวับชวับขนมเคี้ยว
ภาพ ถือว่า ยังมั่วอยู่เนาะท่านผู้ชม
ไม่ว่าคุณจะเคี้ยวชวับชวับอยู่ที่ไหน เราจะตามไป
ถือว่า
ชวับ
คราวก่อนนี่ผู้ใดได้ออกโทรทัศน์นี่ถือว่าว้า
แบรนด์เจ้าจักรวาลในราคา
โคตรมีความภูมิใจเลยแหละ
หรือซื้อหุ่นตัวไหนก็ได้มูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทขึ้นไปแถมหุ่นหนึ่งร้อยบาทฟรีอีกหนึ่งตัว ซื้อหนึ่งได้สองที่แผนกของเล่นเด็กแมทเทลตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
ถือว่าอลังการเด้อนะผู้ใดได้ ออกโทรทัศน์คราวแต่ก่อนนี่
เปโลตี้ใหม่ สดใสกับการ์ตูนสวยๆสะสมหวานนุ่มทั้งสองสี เปโลตี้และพิงเปโลตี้ตรากุริโก
บะหมี่โซโซมาน้อย
บะหมี่โซโซเพนกวินอร่อยเพนกวิน
บะหมี่โซโซแพนกิน
อร่อยอร่อย
บ่บ่ฮู้ว่าสินค้าใดเนาะที่ว่ายังยืนอยู่ถึงปัจจุบันนี้แน่อยู่สำหรับอยู่ใน
อาหารเจอกันอีกแล้วลองปาร์ตี้นี่สิครับ
โฆษณาในนี้เนาะท่านผู้ชม
ว่าเข้มข้นกรอบอร่อย แค่ไหน <laughs> แค่ไหนครับ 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 คือน้องๆคือแค่ไหน จ้า ใช่แล้วเพราะส่วนผสมนี่เองก็ปาร์ตี้ราดเนยคาราเมลแบบนี้ผมเอาให้ก็ได้ อืมอืม
ปาร์ตี้อร่อยจนหยุดไม่ได้
ปาร์ตี้
บอมบะบุ
เราชีวิตทันสมัยเราวางใจ ดับเบิลยู เอช ดี
วันนี้ให้ ยู เอส ที เป็นนมของเรา รสชาติอร่อย ดื่มได้บ่อยดื่มกันได้ทุกที่ แข็งแรงเติบโตกันสิ ดื่ม ยู เอส ที กันเป็นประจำ
ນົມ ยู เอส ที
แรงเติบโตกันสิ ดื่ม ยู เอส ที กันเป็นประจำ
กุลิโกะทินี่ สามชนิดในกล่องเดียวกัน และยังมีรสช็อกโกแลตล้วน ทิฟฟี่
ยูโรจอยอืมอร่อยจริงๆ ยิ่งแช่เย็นยิ่งกรอบอร่อย ยูโรจอยขายพร้อมผลไม้กุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊กฟักทองกุ๊กกิ๊กสตรอเบอรี่กุ๊กกิ๊กลูกแพรกุ๊กกิ๊ก เอ๊ะตัวฉันทำไมมาอยู่ในนั้นเจอกุ๊กเก่าแล้ว นี่น่ารักจังเลียนแบบบ้างดีกว่า เล่นสนุกกับผลไม้กุ๊กกิ๊กจากยูโรจอยหมดเขต สิบ สิงหาคมศุกร์นี้
เอา เอาเบิ่งกันส่ำนี้ก่อนท่านผู้ชมเป็นน้ำย่อยสำหรับ โฆษณาเก่าๆเนาะหลายๆคนก็ อาจสิจื่อเนาะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดแบบที่ว่าเป็น เกิดทันเนาะหรือว่า รุ่นอ้ายเอื้อยหรือว่าลุงป้าน้าอาเนาะที่ว่าชมคลิปเฮาใน คลิปนี้เนาะก็สิจื่อสำหรับ ผู้ใดที่ว่าเคยชมเนาะสำหรับโฆษณาในเมื่อก่อนท่านผู้ชมถือว่า ภาพและก็เสียงเนาะแตกต่างกับปัจจุบันนี่ค่อนข้างหลายเนาะ อาจสิแปลกหูแปลกตาท่านผู้ชม แต่ว่า หลายๆคนก็สิคิดออกเนาะว่าสินค้าใดที่ว่ายังยืนอยู่ในถึงปัจจุบันนี้เนาะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่แม่นใช้อันจื่ออันเดียวที่ว่า น่าจะยืนอยู่ในปัจจุบัน น่าจะ อยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสำหรับอยู่ในคลิปนี้ก็คือ มีไวๆเนาะท่านผู้ชมถือว่าอยู่ฝั่งลาวเราก็ถือว่ายัง มี ความนิยมกันอยู่เนาะท่านผู้ชมสำหรับมีไวๆ แต่ สำหรับมีไวๆเนาะท่านผู้ชม และสำหรับคลิปนี้บ่าวแม่นไส้ก็มานำเสนอ สำหรับการ reaction นี่ก็น่าจะเป็น คลิปสุดท้ายเนาะท่านผู้ชมถือว่า เฮาก็ได้อุปกรณ์แหละ ในการถ่ายทำของเฮาบ่าวแม่นไส้ก็สิได้ นำพาทุกคนไปเบิ่งไปชมสถานที่ต่างๆเนาะในประเทศลาวลง สนามตัวจริงแหละท่านผู้ชมบัดนี้ สำหรับผู้ใดที่ว่ายังบ่ทันกดติดตามหรือว่าเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ท่านผู้ชมบ่าวแม่นไส้ก็สินำพาทุกคนไปเบิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างท่านผู้ชมสำหรับอยู่ในประเทศลาวเฮาบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะสิ่งใดที่ว่าบ่าวแม่นไส้สามารถ ไป เข้าถึงได้หรือว่าจับมาได้ใส่คลิปเฮา บ่าวแมนไชก็สิพยายามมานำเสนอให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะท่านผู้ชม ถือว่าผ่านมาก็มีพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าหลายๆคนเนาะก็คอมเมนต์อันดีอันบ่ดีแหน่ บางคนก็คอมเมนต์ว่าบ่าวแมนไชก็เอาแต่คลิปคนอื่นมา มาลงมารีแอคชั่นเนาะท่านผู้ชม แต่บ่าวแมนไชก็ค่อนข้างว่าก็บ่อยากเฮ็ดปานใดเนาะแนวแนวในแนวนี้เนาะ บางครั้งเราก็ขอคลิปนำเพิ่นยากเนาะท่านผู้ชม มันก็ติดลิขสิทธิ์ บางเทื่อบ่าวแมนไชก็สิได้บัดนี้มันก็ยากเนาะ แต่บัดนี้บ่าวแมนไชก็มีอุปกรณ์ที่ว่าสามารถถ่ายข้างนอกได้แล้วเนาะ ถือว่าบ่าวแมนไชก็สิพยายามไปถ่ายสิ่งที่ว่าน่าสนใจเนาะ หรือว่าสิ่งใดที่ว่าน่าจะเฮ็ดให้ทุกคนมีความม่วนซื่นกับคลิปเฮาแหละท่านผู้ชม บ่าวแมนไชก็สิไปก็สิพยายามไปถ่ายมาให้เบิ่งเนาะท่านผู้ชม และสำหรับคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชม สำหรับการนำพาทุกคนเบิ่งคลิปเก่าๆเนาะ